มาชมเครื่อง Sky Engine ครับ ตัว หนึ่งร้อยห้าสิบ ดูความปราณีตของเนื้องานนะครับ ดูเรื่องฝาก่อนครับ ฝาสูบ เห็นไหมครับ ดูลวดลายครับ โอ้โห นี่ครับลวดลาย เห็นไหมครับ แค่ลวดลายเนื้องานนี่ก็สวยงามแล้วครับ เห็นลวดลวดลายไหมครับ โอ้โห นี่ครับชิ้นงาน มาดูตัวเนื้อตัวเสื้อสูบ ดูผิวครับ มันคือความสวยงามนะครับเนี่ย นี่ครับ เป็นอลูมิเนียมนะครับ กัดทางทั้งชิ้น เห็นไหมครับ นี่ครับ เป็นลวดลายครับ กัดออกมาเป็นลวดลายเลย นี่ครับ กับราคา ไม่ถึงแสนนะครับ ได้ชิ้นงานแบบนี้ อันนี้เป็นโมเดลปี สองพันยี่สิบเอ็ด ชุดสตาร์ท ตัวแบบใหม่แล้วครับ รุ่นใหม่ ทุกอย่างถูกปรับปรุงมาหมด Made in Italy ชุดแรกถูกเปลี่ยนให้หมดแล้วนะครับ ทางสกายจัดการส่งเปลี่ยนให้ใหม่หมด อันนี้คือโมเดลปี สองพันยี่สิบเอ็ด เดี๋ยวมาชมด้านหน้ากันครับ คราวนี้มาชมด้านหน้ากันครับ ตัวนี้เป็นอลูมิเนียมนะครับ หม้อน้ำ เป็นอลูมิเนียมโค้งนะครับ ไม่ใช่อลูมิเนียมแบบตรงนะครับ เป็นโค้ง ดีไซน์มาให้สวยงามด้วยครับ ใช้งานได้แล้วก็สวยงามด้วย ส่วนใหญ่จะเป็นอลูมิเนียมตรงนะครับ แต่นี่เป็นอลูมิเนียมหม้อน้ำแบบโค้ง ผมไปถามร้านหม้อน้ำหลายที่แล้ว ไม่มีทำครับ ทำยาก ส่วนใหญ่จะมีแบบตรง นะครับ ดีไซน์เขาแบบมาสวยงาม อารมณ์นอกหม้อน้ำอย่างโค้งเลยครับ ฝาหม้อน้ำ นี่ครับ ออกมาให้เข้ากับตัวหม้อน้ำนะครับ ซึ่งไม่ได้เป็นใช้แบบฝามอเตอร์ไซค์ครับ เป็นฝาพลาสติก เนื้องานครับ เห็นไหมครับ เป็นลวดลายครับ เป็นอลูมิเนียมกัดทั้งชิ้นออกมาเป็นลวดลายที่สวยงาม ดูเนื้องานครับโอ้โห อันนี้ไม่ใช่แบบเครื่อง ธรรมดานะครับ ไม่ใช่เครื่อง Paramotor ธรรมดา มันสวยงามด้วย สวยงามทุกรายละเอียด มาดูชุดเกียร์กันครับ เห็นไหมครับ เห็นลวดลายไหมครับ นี่คือลวดลายเห็นไหม เห็นไหม ลวดลายที่สวยงาม แม่ช่างงามจริงๆครับ นี่ครับ Made in Italy ครับ ชัดเจน นะครับ ดูแล้ว โอ้โห ดูเขา มาต่อด้วยคาร์บูเรเตอร์ครับ เป็น พี ดับเบิลยู เค สองแปด สกายครับ ดูชิ้นงานครับ ต้องบอกนะครับว่าเครื่องของสกาย เป็นอลูมิเนียมนะครับ ภายในตัวเครื่องชุดเกียร์ แคร้งเครื่อง เป็นอลูมิเนียมเพื่อ น้ำหนักที่เบา แล้วก็ระบายความร้อนได้ดี ดูครับ เป็นลวดเป็นลวดลายหมดเลยครับเนี่ย เป็นลวดลายสวยงาม เครื่องสกายหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ ก็จะมี แอร์บ็อก ท่อไอเสีย แล้วก็ เพจใบพัด แอร์บ็อกครับ สกายเอนจิน